สวัสดีค่ะนักเรียนนะคะวันนี้ก็กลับมาพบกับคุณครู Manlika อีกแล้วนะคะ ในวิชาพลศึกษา วันนี้คุณครูก็มีเกร็ดความรู้นะคะ เกี่ยวกับกีฬาโอลิมปิกนะคะ ครั้งที่ สามสิบสอง มาให้นักเรียนฟังกันด้วยนะคะ กีฬาโอลิมปิกครั้งนี้นะคะ จัดขึ้นที่ กรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่นนั่นเอง ซึ่งเป็นพิธีเปิดกีฬาโอลิมปิกเกมครั้งแรกในประวัติศาสตร์นะคะ ที่ไม่มีแฟนกีฬาเข้ามาชมในสนามเลย เนื่องด้วย เป็นมาตรการการป้องกันโควิด สิบเก้า นั่นเองนะคะ ในพิธีเปิดโอลิมปิกครั้งนี้นะคะ ประเทศไทยเราก็ได้เข้าร่วมขบวนพาเหรดนะคะ เป็นลำดับที่ หนึ่งร้อยสอง นะคะ จากทั้งหมด สองร้อยห้า ชาติด้วยกันนะคะ เพราะกีฬาโอลิมปิกเป็นสุดยอดมหกรรมกีฬาของโลกนะคะ จึงมีการแข่งขันกีฬามากที่สุดถึง สามสิบสาม ชนิดกีฬากันเลยทีเดียว โดยในจำนวนนี้นะคะ มีกีฬาใหม่ถึง หก ชนิดกีฬาด้วยกันค่ะ ได้แก่ สเก็ตบอร์ด เซิร์ฟ ปีนหน้าผา คาราเต้ เบสบอล และซอฟต์บอล อย่างไรก็ตามนะคะ คุณครูก็อยากจะให้นักเรียนนะคะ ส่งกำลังใจไปให้นักกีฬาของเรากันด้วยนะคะ วันนี้คุณครูก็จะมาต่อจากคลิปที่แล้วนะคะ คลิปที่แล้วที่เราเต้นเพลงเราสู้ใช่ไหมคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาทบทวนเพลงกันก่อนนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะให้นักเรียนเราฝึกร้องเพลงอีกรอบหนึ่งนะคะ ไปค่ะ
บรรพบุรุษของไทยแต่โบราณ ปกบ้านป้องเมืองคุ้มเยา เสียเลือดเสียเนื้อมิใช่เบา หน้าที่เรารักษาสืบไป ลูกหลานเหลนโลนภายหน้า จะได้มีพระสุธาอาศัย อนาคตจะต้องมีประเทศไทย มิยอมให้ผู้ใดมาทำลาย ถึงขู่ฆ่าล้างโคตรก็ไม่หวั่น จะสู้กันไม่หลบหนีหาย สู้ตรงนี้สู้ที่นี่สู้จนตาย ถึงเป็นคนสุดท้ายก็ลองดู บ้านเมืองเราเราต้องรักษา อย่าทำลายเชิญมาเราสู้ เกียรติศักดิ์ของเราเราเชิดชู เราสู้ไม่ถอยจนก้าวเดียว บรรพบุรุษของไทยแต่โบราณ ปกบ้านป้องเมืองคุ้มเยา เสียเลือดเสียเนื้อมิใช่เบา หน้าที่เรารักษาสืบไป ลูกหลานเหลนโลนภายหน้า จะได้มีพระสุธาอาศัย อนาคตจะต้องมีประเทศไทย มิยอมให้ผู้ใดมาทำลาย ถึงขู่ฆ่าล้างโคตรก็ไม่หวั่น จะสู้กันไม่หลบหนีหาย สู้ตรงนี้สู้ที่นี่สู้จนตาย ถึงเป็นคนสุดท้ายก็ลองดู บ้านเมืองเราเราต้องรักษา อยากทำลายเชิญมาเราสู้ เกียรติศักดิ์ของเราเราเชิดชู เราสู้ไม่ถอยจนก้าวเดียว
ค่ะในวันนี้เราจะมาฝึกท่าทางประกอบเพลงเราสู้กันในจังหวะที่ ยี่สิบห้า กันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูท่าเต้นกันเลยนะคะ
จังหวะที่ยี่สิบห้าถึงขู่ฆ่า จังหวะที่ยี่สิบหกล้างโคตร จังหวะที่ยี่สิบเจ็ดก็ไม่หวั่น จังหวะที่ยี่สิบแปดจะสู้กัน จังหวะที่ยี่สิบเก้าไม่หลบ จังหวะที่สามสิบหนีหาย จังหวะที่สามสิบเอ็ดสู้ตรงนี้ จังหวะที่สามสิบสองสู้ที่นี่ จังหวะที่สามสิบสามสู้จนตาย จังหวะที่สามสิบสี่ถึงเป็นคน จังหวะที่สามสิบห้าสุดท้าย จังหวะที่สามสิบหกก็ลองดู
ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับตัวอย่างที่คุณครูทำให้นักเรียนดูไปเมื่อกี้นี้เป็นยังไงบ้างคะ ยากไหมคะ ในวันนี้คุณครูก็มีกิจกรรมให้นักเรียนทำเช่นเคยนะคะ หลังจากอาทิตย์ที่แล้วนักเรียนอัดคลิปทำท่าทางประกอบเพลงมาให้คุณครูทั้งหมดสามจังหวะใช่ไหมคะ แต่อาทิตย์นี้คุณครูจะให้นักเรียนทำท่าทางประกอบเพลงหกจังหวะค่ะ โดยตัวเลือกของคุณครูมีดังนี้ค่ะ หนึ่ง จังหวะที่ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ สอง จังหวะที่ สามสิบเอ็ด ถึง สามสิบหก ค่ะ เมื่อนักเรียนเลือกจังหวะที่นักเรียนชื่นชอบได้แล้วทำการอัดคลิปนะคะ แล้วส่งมาให้คุณครูได้ที่กลุ่มไลน์ได้เลยค่ะสำหรับวันนี้คุณครูก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ